สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เน็ตกระตุกไหมเนี่ย รอแป๊บนึงนะครับ วันนี้เน็ตมันจะเป็นยังไง สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รอมานานแรมไปแล้วคุณคิมวี สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะรอดไหมเนี่ย รอดูก่อนนะครับ ใกล้จะอัพเวลแล้ว มาแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่ง วันนี้ทำอะไรบ้าง ฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์มเกมอยู่ครับผม กระตุกวะ เหมือนมันจะกระตุกหน่อยๆวะ น้องบอกเสียงไม่ตรงปก นั่นน่ะสิคุณบอส test แป๊บหนึ่ง test แป๊บหนึ่ง ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ตีมาสามนาทีอะ สวัสดีปีใหม่วันที่สามอ่าแน่นอนนะ ปีใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียงขาดขาดครับพี่อาร์ต นั่นน่ะเดเดี๋ยวพี่ขอเทสอีกสักสองนาที ดูดิมันถ้าไม่รอดเดี๋ยวลงตีมแล้ว เน็ตเป็นไรวะ อืม เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี พักผ่อน เน็ตไม่ดีจริงว่ะดูมันดาวเนี่ย เก้าเก้า อืม รอดไหมเนี่ย อยากเล่น Valorant ไหมไม่ไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่นเลยพี่คนยุคเก่าเล่นเป็นแต่เคาน์เตอร์ครับผม เคาน์เตอร์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับคุณเบนซ์สวัสดีครับ จะอัพยังดูดิ